สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโคมไฟส่องตรวจผ่าตัดชนิดติดเพดานนะครับ รุ่น UQ6010S นะครับ 8454 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโคมไฟชนิด LED นะครับ ก็จะเป็นแบบติดเพดานนะฮะก็จะเริ่มที่โคมไฟหลักนะครับ ตัวนี้จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 70 เซนโคมไฟรองอยู่ที่ 50 เซนนะครับ โคมไฟหลักเนี่ยจะใช้หลอด LED จำนวน 84 หลอด โคมไฟรองจะใช้หลอด LED จำนวน 54 หลอดนะครับ ทั้งสองโคมนี้นะครับก็จะทำงานโดยมี Control Panel นะครับ แยกกันทำงานนะครับ โคมละ 1 ชุดนะครับ ในส่วนของตัวแขนโคมไฟนะครับ ด้านบนแกนก็สามารถหมุนได้ 360 นะครับ แกนตรงตำแหน่งท่อนที่ 2 นี้ก็จะหมุนได้ 520 องศานะครับ ส่วนตรงหัวโคมตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะหมุนได้ 240 องศานะครับ ในส่วนการทำงานเนี่ยก็จะมี สวิตช์เปิดปิดนะครับ ทั้งสองโคมนะครับ เมื่อเราจะเปิดเราก็กดไปที่ตัวเปิดปิดตัวนี้นะครับ จะมีโหมดการทำงานก็คือเป็นสำหรับผ่าตัดสองกล้องนะครับ เมื่อเรากดตรงตำแหน่งสัญลักษณ์ตัว scope ตัวนี้นะครับ ตัวโคมไฟก็จะปรับเป็นโหมดสำหรับสองกล้องอย่างเดียวนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟก็จะกลับมาแบบเดิมนะครับ ตัว แถบด้านบนนี้นะครับ จะเป็นการปรับเพิ่มหรือลดแสงนะครับ ก็คือกดด้านขวามือก็จะเพิ่มได้ถึง 100% นะครับ หรือจะลดก็ด้านซ้ายนะครับ แถบด้านล่างก็จะเป็นปรับอุณหภูมิสีของแสงนะครับ ก็สามารถปรับขึ้นได้ถึง 100% นะครับ หรือลดได้นะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับแสงน้อยนะครับ ก็คือปรับลดทีละ มาที่ 50% ทันทีครึ่งหนึ่งนะครับ กดอีกทีก็จะกลับสู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มลัดสำหรับเพิ่มแสงที่ 25% 50% 75% หรือ 100% นะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ตัวของ ตำแหน่งมือจับก็จะมีให้ทั้งสองโคมนะครับ สามารถ ปรับ โฟกัสส่วนของแสงให้รวมเป็นจุดเดียวกันได้นะครับ โดยการหมุนมือจับนะครับ มือจับทั้งสองโคมนี้ก็ถอดได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถนำไปทำการฆ่าเชื้อได้โดยการนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ อยู่ที่อุณหภูมิ 130 องศา ใช้เวลาก็ประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็ใส่เสร็จ จะล็อกอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวค่าแสงของเขานะครับ ในโคมไฟหลักเนี่ยจะมีค่าความส่องสว่างอยู่ที่ 160,000 ลักซ์นะครับ โคมไฟรองก็จะมีค่าความส่องสว่างอยู่ที่ 130,000 ลักซ์นะครับ จะมีระยะโฟกัสจากหน้าโคมถึงวัตถุที่ส่องอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ จะมีตัวจุดรวมแสงเนี่ยมีขนาด 120 ถึง 280 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ในส่วนโคมไฟทั้งสองโคมนี้ก็จะใช้เป็นหลอด LED หลอดคลีและหลอด warm white นะครับ mix แสงรวมกันเพื่อให้แพทย์ผู้ใช้เนี่ยผ่าตัดได้นานโดยไม่ละสายตานะครับ ตัวโคมไฟนี้ก็จะออกแบบมาสวยงามนะครับ ให้ค่าแสงที่คงที่นะครับ แล้วก็ไร้เงานะครับ ไม่มีอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชนิดติดเพดานสองโคมนะครับ สนใจติดต่อบริษัท Universal Quality จำกัดครับ